สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม War Alert นะครับ เกมเดิม แล้วก็พี่หมีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นนายพลวิลเลียมนะครับ อยู่ไหนเอ่ยวิลเลียมคง นี่นะวิลเลียม เพื่อนๆสังเกตนะครับ วิลเลียม นะ เราจะตัดข้ามมาเลยดีกว่านะ แรกที่เราจะเอาออกนะ แล้วก็ เอาดีรถถังรถถังไม่ต้องเอาไปหรอกเนาะ โอเคครับ นี่นะพี่หมีจะไปแค่นี้นะเอาไปเทสให้เราได้ดูกันนะ นี่เลย มันก็เจอบอทแน่นอน เป็นบอทหรือคน เฮ้ยทำไมมันโหลดนานอ่ะเจอคนแน่เลย คุณมาเจอบอท ขอเจอบอทได้หรือเปล่าเอ่ย นานอีกแล้วครูดาว ก็ต้องมาลุ้นนะครับจะเจอคนหรือเจอบอท มา บอทแน่นอน ทำไมบอทภาษาจีนน่ะ ไม่ค่อยชอบคนจีนเท่าไหร่นะกลัว เขาเล่นเก่งนะพวกคนจีน
Now we have an M G squad. An engineer squad has arrived. Mechanized infantry enlisted.
มานะมาเลย เราจะข้ามช่วงนี้ไปดีไหม พอเพื่อนๆก็ดูพี่หมีจนเบื่อนะช่วงแบบอะไรเงี้ย ยังไม่ข้ามดี ไม่ต้องข้ามหรอกนะ ภาพสวยขึ้นไหม พี่หมีปรับระดับสูงนะ เพื่อนๆบางคนวางกระสอบทรายไม่เป็นนะพี่หมีจะมาสอนนะ นี่พี่หมีเลือกทหารช่างมานะเห็นไหม
Our points are less than three hundred.
หมีจะกดที่ skill อย่างนี้สิ กดที่ skill กดที่ skill นี่นะนี่ active เห็นไหม กดหนึ่งครั้งแล้วกดที่แผนที่
We're under attack.
กดที่ หนึ่งสอง เฮ้ยอย่าเพิ่ง วางมาก่อนเนี่ย ห่างจากบ้านยังไม่ถึงนะ
We're under attack.
แผนที่โดนปรับใหม่
Our medical van has arrived.
ทนไว้ก่อน
We're under attack.
น่าโคกวันมานะเนี่ย และเกมยังไม่ค่อยได้เปรียบนะครับเราต้องอัพ
We're under attack.
อัพขั้นสองนะถึงจะได้เปรียบ มีวางกระสอบเห็นไหม
We're under attack.
ไม่ได้วางมั้ง ไม่บอลโหดจังเลย บอลหรือคนเนี่ย ดูโหดจัง เล่นยากเลยอ่ะ รู้สึกช่วงนี้มันโหดนะ เออแต่อะไรมันโหด คนบ้าเนี่ยทำไมโอ้โห สู้ไม่ได้นะฮะ หลังๆมานี่ โอ้เดี๋ยวบอทก็ไม่รู้อ่ะเก่ง
We're under attack.
พี่หมีเริ่มกากก็ไม่รู้นะ นี่อ่ะ คนแน่ๆเลยอ่ะ
We're under attack. Now we have an eighty-one millimeter mortar.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินน้ำมันด้วยนะ
We're under attack.
เล่นยากเลย อ้อมหลังเขาดีไหม ที่ต้อง
We're under attack.
ให้ แจกของพระราชทานหน่อย นายเพื่อน นายไม่หนีใช่ไหม ดูอ๋อติดบั๊กนะ ดูยังไงก็คนเล่นเป็นนะฮะเนี่ย เล่นยากนะ อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟ รถถังมาแล้วพี่หมีแพ้แน่เลย
We're under attack.
เราได้ยินเสียงรถอะ มาแล้วโอ้ย เฮ้ยอย่าทำพี่หมีเลยพี่หมีขอโทษ อย่าทำเอ้ย เอาแล้วเล่นยากแล้วโอ้ย โอ้ย หน้าเกินเกินเกิน เฮ้ยอะไรเนี่ย เล่นยากเลยอ่ะ นะคนก็ตึงเห็นไหมพี่หมีอัพขั้นสองแล้ว ถ้าพี่หมีอัพขั้นสองเนี่ยทหารทุกคนจะเป็นเออ จะ drop ลงมาจากฟ้าได้นะครับก็คือเรียกเรียกลงมาได้นะ เฮ้ยไม่ได้นะ อย่าอย่านะ ยิงอัดตูดเลย เรียก airdrop ลงมา นี่พี่หมีเรียกมาแล้วปืนใหญ่ ปืนใหญ่แสนวิเศษ ไปทำอะไรฉันไม่ได้แล้วฮ่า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  ยิงมันปืนใหญ่เพื่อนรักยิงมันสิรีบยิงแล้ว ไอ้อัดตูดอัดตูด <laughs> อัดมันเอ้า เอาปืนใหญ่ไม่ยิงนะลูกเฮ้ย ติดไฟอีกอะไรเนี่ย ระเบิดไปแล้ว สู้เขาสู้เขา โอ้ย ปืนใหญ่ไม่ยิงอัตโนมัตินะเราต้องเลือกยิงนะเห็นไหมนี่เลือกยิง ยิงไปยิงไป เฮ้ยนี่ผมจะอัพปืนทอมสันนะ เห็นไหม เฮ้ยอย่าทำฉัน ต้องยึดต้องยึด ยิงเขาเลยเพื่อนไม่ยิงเขาให้ ยิงมาอีก อืม ไหน ลงมาแล้ว ไอ้นี่รถพยาบาลนะครับจะมีความสามารถจุดรวมพลนะ จะรักษาเพื่อนได้ รักษาฝั่งเราก็ได้นะครับ อยู่ใกล้เกินก็เสี่ยงโดนยิง นะ วางวะ เดี๋ยวพี่หมีลองกดถอยนะ เฮ้ยอย่าถอยด้วยนะให้ลองกดถอยนี่ก็ได้เนี่ยกดถอย ถอย นะ ไปดูนะใจจะกลับบ้างเขาจะมาตรงรถนะครับเพราะเราใช้ skill เปลี่ยนจุดรวมพลนะฮะ แท็กทีฟเห็นไหม เปลี่ยนพยาบาลอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย หมอกไฟหมอกเดี๋ยวเขายิงเรา โอ้แต่ละมื้อแต่ละ day นะฮะ เครื่องบินมาไหม ไหม เราสามารถเรียกขนส่งทางอากาศได้นะครับทหารราบทุกประเภทสามารถเรียกลงมา จากเครื่องบินได้เลยฮะ ถ้าเราเล่นนายพลวิลเลียมนะครับ ความสามารถเขาคือ Air Drop drop ทหารลงมา เพื่อนๆสามารถเก็บปืนได้นะครับเก็บปืนแล้วค่าคอสในการใช้เรียกทหารนี่จะลดลงนะครับ ยิ่งเก็บยิ่งลดนะฮะเอ้ยเขายิงมาแล้ว ไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอรถถังอะไรเนี่ย ทำไมขยันออก น่ากลัวจริง รถถังไม่นะ นี่แกเอารถถังมามาให้ฉันยิงเล่นหรือเฮ้ย เฮ้ย มาถอยเร็วไม่ถอยระเบิดนะนี่ กดเด็ก <laughs> นี่เราจะทำการวางกระสอบทราย กดเหมือนเหมือนกันหมดเลยฮะเหมือนวางป้อมวางป้อมปืนครับกดที่ skill ครับ คลิกที่พื้นหนึ่งสองกดค้างนะหนึ่งสองกดค้างลากครับจะเอามุมไหนลากวาง เดี๋ยวพี่หมีจะเรียก sniper มานะฮะ sniper
Sniper enlisted.
วู้ <laughs> เรียกเรียกปืนกลมาอีกนะ
Now we have an M G squad.
เรียกมาเรื่อยฮะเรียกมา บ้านรวยน้ำมัน
Knock it off and listen up.
หนึ่งสามสี่เรียก
Moving out, let's go.
นะครับ ทหารที่
All right, you dopes, listen up. We got orders coming. Knock it off and enemy H M G. We're under attack. We're taking lead over here.
เอ้าโดนอีกแล้วโดนเล่นอีกแล้ว
God damn it! Fire mission smoke! We're under attack. We're taking lead over here. That ground! Oh, God damn it! Get on that fucking point! We're under attack.
น้อยลงนะฮะเขาจะยิงเราไม่ไม่ไม่เห็นนะฮะ กดที่กหลังกำบังครับหลังกำบังหนึ่งสองลากเห็นไหม วางเลยขึ้นต้น ต้องระวังนะฮะ
All right, you dopes, listen up. Okay, moving along.
สามารถ ฝึกได้นะครับพยายามฝึกไว้
We got orders coming. Knock it off and listen up.
นี่อย่าเพิ่งหลังหลังกำแพงนะ
We got orders coming.
มาหนึ่งสอง
Moving out, let's go.
สอบวาง
Get to that point.
วางเลย
Knock it off and listen up.
สามารถ
Okay, moving along.
All right, you dopes, listen up. Oh, nuts. We got orders coming. Knock it off and listen up. We're under attack. Keep your rate up. Move your ass. Go, go, go!
บอทหรือคนเนี่ย น่าจะบอทนะ
Here we go. Let's go. Victory!
คน จบการรีวิววิลเลียมนะครับ เพียงเท่านี้ การรีวิววิลเลียม นะค่อนข้างโกงนะครับ skill